แจ๋วแล้วเนี่ย เป็นพัดลมคล้องคอ เปิดก็กดค้างไว้เงี้ย พอเร่ง speed พัดลมก็ มี3ระดับนะครับ3ระดับ2ระดับแล้วก็บิดตรงนี้ได้ กดทีหนึ่งมันก็จะ ตรงนี้ มันก็จะลดลง เป็นระดับเบอร์1เบอร์2เบอร์3เนี่ย แล้วก็ปรับมันร้อน จริงๆอันนี้มันมีมานานแล้วล่ะ เครื่องผมไม่ใช่มือเราไปเอามาให้ชม นะครับ มีปุ่มตรงนี้ เราจะหยุดใช้ก็กดค้างไว้กดตรงนี้ ก็ดับแล้ว ส่วนแบตเตอรี่ เป็นแบบ อันนี้มันมีที่ชาร์จอยู่นะฮะเป็น micro USB ตรงนี้ นะแล้วก็ ถ้าแบตเสื่อม ก็เอา ไขควง ถอดสกรูออกมาแล้วก็เปลี่ยนแบต ข้างในก็เป็นแบตไอ้ก้อนยาวๆและน่าจะเป็น18650ที่ยอดฮิตสำหรับใช้อุปกรณ์พวกนี้ ถอดแล้วก็ไปเปลี่ยนก็จะเป็นแบตที่ชาร์จได้เหมือนเดิม ลองพกพาสะดวก